สายครอบครัวแต่อยากตกแต่งนะครับสำหรับรถครอบครัวนะครับต้องคันนี้เลยนะครับตัว Everest ตัว Wildtrak ปี 2024 นะครับกับชุดแต่งนะครับ Victor ตัว V2 นะครับคันนี้นะครับมีการออกแบบรถนะครับเป็นสีตัวรถนะครับตัดด้วยสีดำเงานะครับด้านหน้าเปลี่ยนกระจังฟอนต์ FORD นะครับทำไฟหน้านะครับเป็นแบบ smoke นะครับตัวนี้ต้องบอกว่ารมดำเลยนะครับชุดแต่งหน้าสเกิร์ตเนี่ยทำเป็นแบบ two-tone นะครับแบบคางดำใส่ล้อแม็กนะครับตัวล้อแม็กเวกนะครับเป็นแบบ performing นะครับรหัสของล้อเนี่ย VF X01 นะครับสีเป็นแบบ gloss black นะครับรัดด้วยยาง Toyo Type RT นะครับสเปคของยาง 275 5 20 นะครับแล้วก็ wrap หลังคาด้านบนเนี่ยเป็นแบบดำเงาเลยนะครับไฟท้าย LED Tailing Light ที่เป็นแบบฉบับของตัว Next Gen Everest นะครับจับเก็บไฟท้ายเนี่ยเป็นแบบ smoke เลยนะครับเพื่อคุมโทนด้านท้ายนะครับชุดสเกิร์ต Victor ก็ทำคุมโทนเช่นเดียวกันนะครับตัวท่อเนี่ยที่เคยเห็นเป็นเงินๆนะครับอันนี้พ่นเก็บสีให้เป็นแบบดำมันเลยนะครับตัวนี้ต้องบอกเลยนะครับว่าภาพรวมของรถคันนี้นะครับชัดเจนในการตกแต่งมากนะครับสีเนี่ยคู่ตัวรถเป็นสีขาวนะครับตัดด้วยสีดำเงานะครับลงตัวแบบสุดๆนะครับลูกค้าท่านไหนนะครับชอบ